สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ MaxX นะครับจะมา เอ่อแนะนำนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยมันมี awning นะครับหลายรุ่นมากๆนะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนๆจะสับสนนะครับ ก็เลยจะขออธิบายนะครับ ของเรามีหลักๆอันนี้ต้องอธิบายว่าอย่างแรก awning จะแบ่งหลักๆก็คือ สอง แบบนะครับ อย่างแรกคือ side awning นะครับ ผมจะวันกับเอ่อ fog awning นะครับ เอ่อหลักๆก็คือว่าวันนี้ผมจะพูดถึง side awning ก่อนนะฮะ ของเราเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ หก โมเดลเลยนะครับ เบื้องหลักการของ side awning ก็คือว่า ติดข้างรถนะครับแบบนี้นะครับในนี้คือตัวรถนะครับ แล้วเราก็กางออกนะครับในแนวนี้นะครับ ผมจะเรียกว่า side awning นะครับ ถ้ากรณีที่เป็น fog awning มันก็จะกางมีแขนกางออกข้างนะฮะ ไม่ว่าด้านหลังหรือว่าด้านหน้านะครับ ก็ตีความว่าเป็น fog นะครับ เอ่อคราวนี้เนี่ยตัว side เองเนี่ยของเราเองก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาท่านไปดูนะครับ แบบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า อาร์ วี นะครับ อาร์ วี Awning ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นลักษณะของอลลอยนะครับ วิธีการเปิดปิดเนี่ยมี สอง แบบนะครับ อย่างแรก มือหมุนนะครับ รุ่นนี้เป็นมือหมุนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นไฟฟ้า สามารถกดเปิดปิดด้วยไฟฟ้าได้ วิธีการก็คือมันจะมีขายืดลักษณะนี้นะฮะ เป็นขายืดออกมานะครับ กางออกมานะครับ ตามระยะการปรับนะครับ เราสามารถปรับสั้น ปรับยาวได้นะครับ ก็คือถ้ายังยาวไม่สุดเราสามารถหดเข้ามาได้นะฮะ เอ่อตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับรถตู้นะครับ แล้วก็รถบ้านรถ อาร์ วี จะเหมาะนะครับ ส่วนสายรถกระบะรถทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะมันจะมีน้ำหนักเยอะ แต่ถามว่าเคยมีคนเอารถเอ่อ เอส ยู วี มาติดไหมก็มีนะครับ ขึ้นกับความชอบอย่างที่เรียนนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือว่ามันกำหนดความยาวได้ นะครับ และเป็นลักษณะมือหมุนเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันจะเยอะนิดนึงนะครับ ส่วน side awning ที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือกางออกนะครับมาด้านข้างแนวแนวนี้นะครับ เอ่อของเราจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบรุ่นทั่วไปก็จะเป็นหลังผ้าใบเป็น canvas หรือออกฟอร์ดนะครับ จะมีสี สีทรายกับสีเขียวนะครับ แต่ว่าของเรามีรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เป็นสีดำนะครับ หลังคาสีดำ นะก็สังเกตว่าพื้นก็จะเป็นสีดำนะครับ พื้นเป็นสีดำ ส่วนตัวรางเนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์ได้นะครับ ก็คือจะมีราง รางไฟแบบนี้นะฮะ สามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มได้ นะครับ ใส่อุปกรณ์ option อย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า storage bag นะครับ ก็คือสามารถใส่ของนู่นนี่นั่นได้นะ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เอ่อมันจะมีอยู่สองโมเดลที่เป็นตระกูลแบบนี้คือว่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ สีทรายสีเขียวนะครับ คราวนี้มาดูโมเดลอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาใหม่นะครับ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ก็คือแบบนี้ จะเป็น cassette นะครับก็เรียกอลูมิเนียม cassette awning นะครับ เป็นสีดำเหมือนกัน นะครับอลูมิเนียมล้วนๆเลยนะครับ ลองดูเนื้อนะครับ เนื้อจะสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเอาเดี๋ยวนะผมอธิบายนี่ก่อน อันนี้เป็นคาสเซ็ต อันนี้ก็เป็นคาสเซ็ตอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เปิดก่อนนะครับ วิธีการก็คือเปิดล็อกนะครับ เปิดล็อกด้านนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวปลดล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ ลองมาดูด้านนี้ได้ นะฮะ เนี่ยด้านนี้ก็คือจะปลดล็อกนะครับ ต้องกดก่อนนะครับ ในการดึงอย่ากระชาก นะครับ นี่ครับ ก็คือจะมีตัวล็อกตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวล็อกอยู่นี่นะครับ เกิดไม่ออกนะครับ ถ้าดึงดึงก็พังได้เหมือนกัน กดนะครับ เปิด นะครับ เปิดแล้วนะครับ กล่องมันอลูมิเนียมนะฮะ เปิดสองด้านนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดล็อกนะครับ เปิด โอเคนะครับ ด้านหลังก็จะมี setup เป็นห่วงไว้นะครับ เราสามารถเปิดได้ โอเค เปิดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอ่อมันจะมีห่วงให้เกาะนะครับ วิธีการก็คือว่าเอาห่วงนี้มาร้อยที่ด้านหลังนะครับ เพื่อเปิดฝาค้างไว้นะครับ เพื่อคล้องให้ฝามันเปิดอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นต้นที่มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือว่า พัฒนาจากตัวนี้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดม่านออกนะครับ ซึ่งก็เหมือนม่านทั่วไปนะครับปกติ ตัวนี้เป็นผ้าเอ่อออกฟอร์ดสีดำนะครับ นี่ครับ ตัวขาเนี่ยจะทำมาค่อนข้างสวยเลย นะครับ นี่ ก็กางขาออก นะฮะ แล้วก็เปิดม่านออกครับ ส่วนด้านในผ้าก็จะเคลือบนะครับ เคลือบสีเงินมาด้วยนะฮะ เพื่อช่วยในเรื่องความร้อนนะครับ เดี๋ยวลองกางตัวนี้ให้ดูก่อน ตัวนี้ก็คือไซส์สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยงานค่อนข้างเนี้ยบก็คือว่า ระบบล็อกก็จะทำดูดีกว่าเดิม นะครับ นี่ครับ เริ่มต้นทำแบบนี้ นะลองดูที่ตัวนี้มีอะไรให้ใหม่บ้างนะครับอย่างแรกนะครับ นี่ครับจะมีไฟที่ด้านใน built-in มาเลย เป็นไฟเส้นเลยนะครับ แบบไฟเส้น built-in นะครับ ก็สามารถเปิดได้ปกติเนี่ยไฟส่วนใหญ่มันจะอยู่แถบๆนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือรุ่นคาสเซ็ตนะครับอลูมิเนียมคาสเซ็ตอ่านี่นะครับก็คือตัวรุ่นนี้นะครับที่เป็นคาสเซ็ตอลูนะครับก็คือจะมีรางที่เป็นหลอดไฟมาด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยสายไฟที่มาเป็น ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี ก็คือเสียบปุ๊บนะครับเปิดสวิตช์ ปั๊บนะครับใส่ power bank ได้อะไรได้นะฮะก็คือก็ได้ม่านข้างที่มีไฟพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นต่อไป นะครับสักครู่ครับผม ก็ตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกล่องอลูนะครับเคสเป็นอลู แข็งแรงสวยงามนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ผ้าใบที่ติดยังเป็นผ้าใบอยู่นะครับตัวนี้เป็นของไวแลนด์นะครับเป็นของไวแลนด์แล้วก็วิธีการก็เปิดนะครับ เปิดนะครับก็คือเปิดตัวล็อก ตัวเนี้ยชอบผมชอบที่ขามันมากนะครับขามันจะ ค่อนข้างค่อนข้างแน่นหนาครับโอกาสหลุดจะยากนะครับแล้วก็วิธีการล็อกจะไม่ใช่การหมุนล็อก ตัวนี้จะล็อกด้วยการสลักนะครับ นะครับสังเกตดูที่ขานะครับนี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นร่องอย่างนี้ครับเป็นบากอย่างนี้นะครับวิธีการล็อกก็คือเลื่อนออก ยังไงก็ตึงนะครับสุดคือตึงจะมีตัวล็อกนี้ยื่นออกมาเห็นไหมฮะนี่ครับ เก็บก็หดเข้านะครับ โอเคเดี๋ยวลองกางดูนะครับ ก็จะซ่อนขาไว้ข้างในนะครับ พอดีอาจจะเตี้ยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่จำกัด นี่ครับส่วนด้านนี้เนี่ยเขาก็จะ นี่ครับใช้แบบนี้นะฮะก็คือจุดหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการร้อยเชือกสองสายนะครับทำให้เวลาเราตอกสมอตัวนี้เราตอกได้ถึงสองเส้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเรื่องการสู้ลมสบายครับ จุดยึดนะครับเป็นอลอยนะครับหนาแน่น นะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วง กลางออกนะครับ จากนั้นเราก็มาเลื่อนนะครับเลื่อนตัวล็อกนี้นะฮะนี่ครับ เลื่อนจากนั้นมันก็จะล็อกเองนะครับโดยที่มาเสียบที่รูด้านขอบ อยู่แล้วครับเห็นไหมครับเสียบปุ๊บก็ล็อกเองไม่ต้องหมุน ไม่ต้องหมุนล็อกให้เสียเวลานะครับเลื่อนมา เลื่อนมานี่ครับเข้าไปที่รูนี้นะครับมันจะมีรูให้ล็อกอยู่ ที่ปลายเสานะครับ นะครับอยู่แล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ก็ผ้าสีดำเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนาเลยนะครับผ้าเป็นแคนวาสนะครับ ด้านล่างเคลือบเงินนะครับลองดูได้ ด้านล่างเคลือบเงินนะครับ ก็เช่นกันครับตัวนี้มันก็ต้องกางให้สุดเหมือนกัน นะครับแต่ว่าตัวนี้ได้จุดที่ผมเรียนให้ทราบคือว่าหนึ่ง ปลายได้น่าจะแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าเป็นโครงอลลอยนะครับ แล้วก็ที่ชอบคือลักษณะของการล็อกนะครับ เป็นสลักนะครับไม่ต้องมาบิดเพราะบางครั้งการที่เราบิดแรงๆมันหักได้นะครับ ตัวกล่องเป็นอลูมิเนียมนะครับฝาปิดแบบนี้นะครับเป็นผ้าใบแข็งแรงครับตัวนี้แข็งแรงหนาตึบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับที่เป็น SideAwning นะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็น
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวสุดท้าย
semi-auto คือตัวเนี้ยมันพัฒนามาจาก แบบนู้นนะครับแบบที่เป็น อาร์ วี เนื่องจาก อาร์ วี มันติดในรถทั่วไปมันติดยากเพราะมันน้ำหนักเยอะนะครับคราวนี้เขาก็เลยมาใช้เป็นตัวนี้ จุดเด่นของมันเลยนะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งอลูมิเนียมทั้งชุดนะครับอย่างที่สองก็คือว่ามันสามารถปรับ สั้นยาวได้นะครับ วิธีการก็คือเปิดล็อกนะครับด้านข้างนะครับเปิดล็อกด้านข้าง ตั้งไว้นะครับ ก็เปิดนะครับก็เลื่อนออกมาตัวเนี้ย เราไม่ต้องม้วนมันเป็นระบบออโต้มันวิ่งเก็บเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวผ้าใบนะครับเนี่ยครับ ผ้าใบเป็นไวนิล เพราะฉะนั้นการกันน้ำนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นไวนิลนะครับ มันจะไม่มีทางซึมได้เป็นไวนิลผ้าเดียวกับตัว อาร์ วี ครับ วิธีการก็ดึงออกครับ นี่ครับก็อยู่แหละมันไม่ต้องไม่ต้องการสุดก็ได้นะครับข้อดีของมันคือไม่ต้องการสุดก็ได้ นะครับวิธีการพอกางเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาขา แต่ผมดึงก่อนใหม่นะครับ แล้วก็เอาขาออกมาก่อนนะครับ ขาที่เราต้องการจะกางนะครับ กางสั้นได้กางยาวได้ถามว่าข้อดีมันคืออะไร บางครั้งเราไปจอดรถอะ แล้วมันไปติดคนอื่นเรากางสุดไม่ได้ เราก็สามารถกางแค่หน่อยเดียวก็ได้เราไม่ต้องยืดสุดแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็นะฮะเลือกตัวนี้มานะครับดัน โอเคนะครับล็อกนะฮะ ตัวนี้เสามันจะ ดีคือมันมีสามท่อนนะครับ มีสามไซส์นะครับอยู่ด้วยกัน มันก็ทำให้แข็งแรงเห็นไหมครับมันก็ สามารถที่จะ เราปรับระยะได้พูดง่ายๆอย่างเช่นเราไปจอดชิดเพื่อน กางไม่เรากางแค่นี้ก็พอเราไม่ต้องการกางเยอะเราก็กางแค่นี้นะครับ นี่คือการแบบนึงเดี๋ยวจะลองยืดดูนะครับว่ามันได้สุดประมาณไหน นะครับ นะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับ อืม โอเคฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะ ดึงดูนะครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับมันก็ เส้นระยะได้เราอยากให้มันยาวมันสั้นทำได้นะครับมันดึงคืนตลอดใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเราอยากให้มันหยุดด้วยระยะที่เราต้องการคือยังไงแล้วก็ ลากมาครับ ลากลงสาย ดึงเก๊กหนึ่งก็หยุดแล้วนะครับ ถ้าเราจะปล่อยกลับทำยังไงนะครับเราก็ดึงนิดนึงเดินหน้าหนึ่งแล้วปล่อย ถ้าเราจะให้ดึงมาหยุดก็ กระตุก อยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ อันนี้เรียนนะครับตัวนี้เป็นไวนิลนะครับเรื่องการกันน้ำนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องพูดถึงว่าค่ากันเท่าไหร่ตัวนี้คือร้อยเลยนะครับ จากนั้นก็ปลด เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ลองติดต่อมาทาง MaxXEquip หรือทาง dealer ตัวแทนจำหน่ายเราทั่วประเทศนะครับ เรามีมากกว่า สี่สิบ สาขานะครับ ท่านสามารถตรวจสอบได้ว่าอยากได้ชอบแบบนี้ปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาพูดในเรื่องของ Fog Awning นะครับ ว่าเป็นยังไง ขอบคุณครับ